ปราสาทแก้วคริสตัลพาเลซเปิดประตูเมืองต้อนรับเจ้าหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สคืนวันอาทิตย์ที่ 3 กันยายนนี้ เวลา 20 นาฬิกาจัดใหญ่ใส่เต็มที่สนามขายเจ็บเซลเฮิร์ตพาร์คบ้านของเดอะปราสาทแก้วคริสตัลพาเลซนั่นเอง เริ่มต้นมาในฤดูกาลนี้ ผลงานยังไม่เปรี้ยงไม่ปังด้วยกันทั้งคู่ แต่ดูเหมือนเจ้าบ้านจะงานดีกว่าผู้มาเยือนอยู่หนึ่งกระจึงคริสตัลพาเลซปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ 11 ของตารางคะแนน แข่ง 3 ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิง 2 เสีย 2 ไม่ปรากฏผลต่างประตูได้เสีย และคะแนนรวมตอนนี้มีทั้งหมด 4 คะแนน ยังดีที่ยังรู้เสมอรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยว่าไปนั่น ผลงานยังกลางๆมีโอกาสไปได้ดีหรือไปได้เสียได้พอๆกัน ในขณะที่ทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันผลงานปัจจุบันไม่ค่อยจะสบอารมณ์ พวกเขาอยู่ในอันดับที่ 15 ของตารางคะแนน แข่ง 3 ชนะ 1 แพ้ 2 ยิง 2 เสียไป 5 ผลต่างประตูได้เสียติดลบอยู่ 3 ลูก และมีคะแนนติดตัวอยู่ตอนนี้ 3 คะแนนถ้วน นัดล่าสุดของทีมเหย้าเฝ้าบ้านผลงานไม่เจ็บเยอะ เมื่อพวกเขาสามารถออกไปเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดมาได้ด้วยสกอร์1-1 ควักแต้มติดมือกลับบ้านได้สำเร็จ 1 แต้ม ส่วนหมาป่าในนัดล่าสุดนั้น จัด 1 เม็ดงามๆในบ้านของเอฟเวอร์ตันได้อย่างที่ต้องการ งัดแต้มกลับบ้านได้แบบเต็มๆที่ 3 คะแนน ถือเป็นชัยชนะนัดแรกหลังจากเปิดฤดูกาลนี้ ทั้ง 2 ทีมผ่านทีมใหญ่มาแล้วด้วยกันทั้งคู่ และดูเหมือนว่างานที่ผ่านมาของวูฟแฮมตันจะยากจะหินกว่าเจ้าบ้านอยู่หน่อยๆ นัดนี้ได้มาเจอกันถือว่าวัดระดับแล้วก็ใกล้เคียง ผลดูทรงแล้วออกได้ทุกหน้าทุกสกอร์อยู่เหมือนกัน Head to Head ที่เคยขย้ำกันมาก่อนหน้านี้ รวมแล้ว 15 ครั้งคริสตัลพาเลซชนะไปได้ทั้งหมด 8 ครั้ง เสมอ 2 และแพ้ให้กับวูฟแฮมตันไป 5 มองตรงนี้จะเห็นได้ว่าเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซจะทำผลงานได้ดีกว่าเล็กน้อย แต่หากเจาะลึกลงไปในรายละเอียดก็แลดูน่าสนใจอยู่เหมือนกัน แม้ว่าคริสตัลพาเลซจะทำได้ดีกว่ามาด้วยตลอดก็จริง เพราะสามารถเอาชนะได้ถึง 4 จาก 5 นัดที่ซัดกันช่วงหลังๆ แต่นัดล่าสุดเป็นทางวูฟแฮมตันที่พลิกสถานการณ์ในบ้านได้ เอาชนะด้วยสกอร์2-0 ในการเจอกันเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาทำให้อาจจะลังเลได้ว่าตกลงนัดนี้ใครจะซีใครจะชิวกันแน่ ฟอร์ม5นัดหลังทีมงานของคริสตัลพาเลซดูจะเนียบกว่า เอาชนะได้ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 ในขณะที่วูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไปถึง 3 โดยรวมจากตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เจ้าบ้าน ดูจะมีผลงานที่โดดเด่นกว่าอย่างชัดเจน ด้วยผลเฉลี่ยที่ออกมา 8-4 คะแนน ดูแล้วการมางัดกันในนัดนี้ของทั้ง 2 ทีม เจ้าบ้านคริสตัลพาเลซดูจะได้เปรียบและเหมาะจะเป็นผู้ชนะมากกว่า 3 แต้มในบ้านตัวเองอาจจะได้มาแต่ก็ใช่ว่าจะเป็นงานง่าย ถ้าสมาธิหลุดหรือพลาดท่าโดนนำไวแบบไก่โฮ อาจจะหลุดฟอร์มยอมแพ้ให้กับความเขี้ยวความขยันของวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สก็เป็นได้